สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติศักดิ์บุญตวงนะครับผมมาจากสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยนะครับ มหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ ที่มหาลัยแห่งนี้นะครับก็มีการเดินทางที่สะดวกนะครับ แล้วก็ มีการต้อนรับที่ดีครับผม มีการซ้อมครับผมซ้อมที่มหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาประมาณ สอง วันนะครับผม แล้วก็มารับจริงที่ราชภัฏนครปฐมครับ รู้สึกภูมิใจครับผม แล้วก็ สี่ ปีที่เรียนมาก็หนักอยู่ครับผม แต่ก็จบไปได้ด้วยดีครับผม
ดีครับ แล้วก็วันนี้เป็นผู้ปกครองของบัณฑิตใหม่นะครับ ก็เลย ได้ได้มาร่วมงานรับปริญญาก็คือที่นี่ก็คือมีการต้อนรับที่ดีแหละครับ แล้วก็มี บรรยากาศที่อบอบอุ่นนะครับ แล้วก็มีเห็นบัณฑิตใหม่นะครับ มากับผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวบงกฎเรืองทองดีนะคะจบจากคณะครุศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรและการสอนค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ ดีค่ะ เพราะว่าในมหาวิทยาลัยที่นี่ก็คือกว้างขวาง สถานที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็การที่จะรองรับ ญาติพี่น้องที่มาที่เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีบริเวณกว้างขวางมากมายค่ะ ในการเตรียมตัวก็ทางมหาลัยก็จะมีการไปฝึกซ้อมที่มหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาก่อนนะคะ มีซ้อมย่อยซ้อมใหญ่ซ้อมที่นั่นก็สะดวกดีค่ะ เพราะว่า พี่รับในฐานะมหาบัณฑิตก็จะค่อนข้างคนน้อยหน่อย ก็สะดวกสบายดีค่ะ ที่ได้รับปริญญาครั้งนี้ แล้วก็ถือว่าเป็น ใบที่สองนะคะ ซึ่งได้รับจากสถาบันเดียวกันพี่รับตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วค่ะ เรียนที่เดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ